สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสามได้รับแจ้งข้อมูลจากสายลับว่าร้านอาหารจีนแห่งหนึ่ง บริเวณอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองมีเจ้าของเป็นชาวจีนได้ว่าจ้างพนักงานต่างด้าวทั้งชาวจีน และเมียนมาไม่ถูกต้องตามกฎหมายจำนวนมากเพื่อบริการกลุ่มลูกค้าชาวจีนด้วยกัน จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบพบเป็นอาคารพาณิชย์ริมถนนใหญ่ป้ายหน้าร้านเมนูอาหารตัวอักษรอุปกรณ์ของใช้ภายในร้านต่างๆเป็นภาษาจีนทั้งหมดขณะเข้าตรวจสอบพบพนักงานชายชาวจีนทราบชื่อว่ามิสเตอร์กัวชิงอายุ สามสิบ ปี และชาวเมียนมากลุ่มหนึ่งกำลังให้บริการกลุ่มลูกค้าชาวจีนที่นั่งรับประทานอาหารภายในร้าน โดยพบมิสเตอร์กัวชิงทำหน้าที่รับรายการอาหารคอยดูแลลูกค้า และเก็บเงินจากลูกค้า ซึ่งเป็นชาวจีน และเมื่อเข้าไปตรวจสอบในห้องครัวพบพ่อครัวเป็นชาวจีนทราบชื่อว่ามิสเตอร์หวังอายุ สี่สิบแปด ปี กำลังทำอาหารให้ลูกค้าจากการตรวจสอบพบว่ามิสเตอร์กัวชิง และมิสเตอร์หวังสัญชาติจีนทั้งคู่ได้เดินทางเข้ามาประเทศไทยโดยประเภทวีซ่าผหกสิบมสิบเจ็ดสำหรับการท่องเที่ยวแต่ไม่สามารถแสดงใบอนุญาตทำงานได้ และกลุ่มพนักงานชาวเมียนมามีเอกสารใบอนุญาตทำงานที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย จากการสอบถามมิสเตอร์กัวชิงและมิสเตอร์หวังแจ้งว่าร้านดังกล่าวมีเจ้าของร้านเป็นหญิงชาวจีนชื่อมิตรจริงได้ว่าจ้างตนเพื่อนชาวจีน และชาวเมียนมาเป็นพนักงานในร้านซึ่งขณะตรวจสอบรับแจ้งว่ามิตรจริงได้เดินทางกลับไปยังประเทศจีนนอกจากนั้นยังพบว่าลูกค้าชาวจีนสามารถชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code ระบบบัญชี ธนาคารสัญชาติจีนได้เลยโดยปรากฏทั้งระบบ WeChat Pay Alipay และพบ คิว อาร์ Code ชำระเงินระบบพร้อมเพย์บัญชีธนาคารไทยชื่อบัญชีชาวจีนว่าจริงในชั้นนี้ จึงได้จับกุมตัวมิสเตอร์กัวชิง และมิสเตอร์หวังสัญชาติจีนพร้อมลูกจ้างชาวเมียนมา จำนวน สี่คนความผิดฐานเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์ที่จะทำได้นำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนิคมพัฒนาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย